การบล็อกลูกค้านะครับ แล้วก็บล็อกเลยครับ มันก็จะได้ไม่ต้องมา เสียความรู้สึกครั้งต่อไปเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมาสาธิตการบล็อกลูกค้านะครับ การบล็อกลูกค้าก็หมายความว่าลูกค้าที่เราไม่ประทับใจนะครับมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วก็ มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะขายให้หรือเสียความรู้สึกกับพฤติกรรมของเขานะครับ แล้วไม่อยากเจอลูกค้าประเภทนี้แล้วไม่ฟังเหตุผลอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บล็อกเลยครับ มันก็จะได้ไม่ต้องมา เสียความรู้สึกครั้งต่อไปเนาะ นะครับอันนี้ก็พิจารณาเอานะฮะอยากจะบล็อกก็บล็อกไม่ก็แล้วแต่นะในส่วนตัวของผมถ้ามีความรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้ เขาเอาเปรียบเราเขาไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ย เราก็บล็อกไปเลย ถ้าเราบล็อกแล้วเขาก็ไม่สามารถซื้อสินค้าในร้านเราได้ นะครับทาง eBay ก็จะทำการบล็อกเข้าไป แล้วเขาก็ไม่สามารถเห็นสินค้าในร้านเราหรืออาจจะเห็นแต่ก็ไม่สามารถสั่งซื้อหรือใช้คำสั่งอะไรในร้านของเราได้เลย นะครับ วิธีการบล็อกนะครับเราก็เข้าไปใน eBay นะฮะแล้วเข้าไปในเว็บไซต์ของ ebay.com ก่อน นะครับแล้วก็มาที่คำว่า my eBay นะครับ my eBay ที่อยู่มุมขวานะฮะแล้วก็มาเลือกคำว่า summary นะครับ my eBay summary นะครับ พอเราคลิกคำว่า summary ปั๊บมันก็จะพาเราเข้ามาใน step ที่2นะครับ ให้มาที่แถบ Account นะครับ แถบของ Account นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับมาที่ Selling Preference นะครับ Selling Preference นะครับ ก็คลิกเข้าไปมันก็จะมา step ที่3นะครับเรามาที่คำว่า Selling Preference เนี่ยเราคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะพามาหน้านี้ครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมาคำว่า Your Buyer ครับ Your Buyer จากนั้นให้เรามาที่คำสั่งตรงนี้ครับ Block Buyer List นะครับ Block Buyer List แล้วก็มาที่ด้านขวาตรงนี้ให้คลิกที่คำว่า Edit ครับ กดปุ่ม Edit นะครับจากนั้นมันก็จะมาใน หน้าต่างต่อมานะครับ เป็น step ที่4นะครับก็มาเลื่อนลงมาเห็นคำว่า Block Buyer List นะครับแล้วก็มาดูที่คำว่า Manage Block Buyer List นะครับ Manage Block Buyer List ตรงนี้ครับ จะคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะมาที่ ฟอร์มของการเลือกเหตุผลนะครับ ที่เราจะบล็อกนะครับมันก็จะมี check box อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเหตุผลหนึ่งเหตุผลนะครับเราคลิกตรงนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผม ทำเป็นสไลด์ผมก็เลยให้เห็นแบบนี้ นะครับ ให้เราเลือกแค่เหตุผลเดียวนะครับ จากนั้นเราก็กดเลือกเหตุผลของเรา นะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ครับ ให้เราพิมพ์ ID ของลูกค้าครับใส่ตรงนี้ ในแถบข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ผมเคยบล็อกแล้ว2คนนะเนี่ย คนไหนที่เราเคยบล็อกแล้วมันก็จะมีอยู่ในนี้แหละครับ แต่ถ้าครั้งต่อไปคราวหน้าเราบล็อกอีก แล้วก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปครับ เราไม่ต้องไปลบของเก่าออกนะ เราใส่แค่คอมมา แล้วก็วรรคหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์รายชื่อคนใหม่ สมมติว่ามีคนที่3แล้วก็ใส่คอมมา หลังคนที่2จากนั้นวรรคหนึ่งครั้งแล้วพิมพ์ชื่อคนใหม่ พอมีคนที่4ก็ทำเหมือนเดิมครับ ใส่คอมมาล็อกไว้ก่อนแล้วก็วรรคหนึ่งครั้ง เป็นระยะห่างหนึ่งวรรคนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ ID นะครับ เป็น ID ลูกค้านะครับ เป็น ID ลูกค้านะครับ แล้วก็พิมพ์นะมีกี่คนเราอยากบล็อกเราก็เหมือนทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับเคาะวรรคใส่คอมมาหลังชื่อหลัง ID เคาะวรรคหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ ID ใหม่ เสร็จแล้วก็ใส่คอมมาเคาะวรรคหนึ่งครั้งพิมพ์ ID ใหม่ จนครบตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่า submit นี่แหละครับ พอ submit แล้ว มันก็จะให้เรา confirm แล้วก็โอเคไปก็คือเป็นอันจบ นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ นี่คือการบล็อก buyer นะครับ คือถ้าเราบล็อกแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในร้านของเราได้ ไม่เห็นสินค้าเรา นะครับ ก็มี step ขั้นตอนอยู่ทั้งหมด 5 step ง่ายๆ แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบนะครับการ สาธิตวิธีการบล็อกลูกค้าใน eBay เพียงแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์หรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับ กด Subscribe ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครับดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ